งานนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปสำหรับผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันเจ๊ไฝหัวโปกไร้นมอารมณ์เกินหญิงตุ๊ดที่มีไฝตรงตาตุ๊ดที่สวยที่สุดในโลก วันนี้นะคะมี challenge จะให้อาหารกล้วยพันหว
เดี๋ยวีเดี๋ยวเจ๊พันหวีเลยเหรอ
เฮ้ยลืมไปพันลูกท่านผู้ชม แล้ววันนี้ขออนุญาตแต่งชายนะคะแมนแมนหน่อยค่ะแมนแมนเตะบอล หาชุดกระเทยไม่ทันค่ะวันนี้ก็จะพาไปเที่ยวที่วัดเขาถ้ำระฆังทอง ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองเขาบอกว่าที่นั่นนะคะมีลิงค่ะเราก็ต้องไปซื้อกล้วยให้ลิงก่อน ไปกันเลยค่ะ และช่วงเทศกาลโควิดนะคะขอให้ทุกท่านป้องกันนะคะแมสค่ะสวมค่ะ และเดี๋ยวเราพาทุกท่านไปซื้อกล้วยกันค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้ก็ต้องระวังนะคะรักษาระยะห่างนะคะ และแล้วเราก็มาถึง ร้านกล้วยที่เราจะซื้อไปฝากลิง ซื้อกล้วยหน่อยจ้า ท่านผู้ชมคะนี่แค่เข้ามาในวัดนะคะมารอแล้วค่ะท่านผู้ชมดู ไม่กล้าให้ไกลอ่ะ กลัว ท่านผู้ชมกลัวค่ะนี่ดูค่ะรอแล้วค่ะ คือกลัว อ่ะมาเอา มาเอาเนี่ย ท่านผู้ชม นางก็ไม่กล้ามาเอา
ไม่รู้จักเจ๊ไฝหัวโปก
เอามาเอาเนี่ย
เจ๊ไฝหัวโปก
สวยอ่ะเอามาอีกอันนึงเอากล้วยมาให้หน่อย อุ้ย กลัวท่านผู้ชม อ่ะอีหนู อ่ะหนูเอาเนี่ย
โดนง้างออกมา
เออไอ้
เปิดอีกหน่อยกระจกอะ
กลัวอีดอกเดี๋ยวตบกู รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งอีดอกไอ้ ดูตรงนี้สิ ไอ้ มาแล้วเอาละ เลิศอีดอก เลิศ เลิศ เยี่ยใส่รถเลิศเลิศเลิศ
รอ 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 น่ากลัวกันนะ ไปค่ะ สวยไหมคะสวยจริงค่ะทุกท่านวัดเขาถ้ำระฆังทอง
กลัวถ่ายกัน ก็มาถึงที่วัดเขาถ้ำระฆังทองกันแล้วนะคะทุกท่านดูบรรยากาศภาย รอบๆค่ะ แล้วดูลิงนะคะข้างล่าง รออาหารค่ะ กลัวเขากัดอ่ะ อยู่แบบมีมารยาทหน่อยนะคะทุกท่าน ค่อยๆ ป้าอย่ายิงป้าอย่ายิงป้าอย่ายิง
เอาไปนู่นเลย เอาไปนู่นเลยถือไปนู่นเลยนู่น
ถือไหน
นู่นนู่นไปนู่นเลย
ป้าอย่ายิงมันป้าอย่ายิงป้าอย่ายิงลูก
นู่นไปก้อนหินนู่นเลยไปก้อนหินเลยน่ะ ไปก้อนหินนู่นน่ะ
นี่หลายอัน
เอ้ยรู้จักเจ๊ไฝหัวโปกปะวะ เจ๊ไฝหัวโปกไหนวะ ไปนู่นเลย
เอาเลยยังเอาเลยยังเอาเลยยัง
อ๋อ
เออมีมารยาทหน่อยเออ
ใส่มือดิ
ไม่กล้าจ้ะบอกเลย
บอกมันไม่กัดกัดแล้วมันงับแล้วน่ะ ใส่มือดิวางใส่มือมัน
เอาอย่ากัดกันดิเอาแบ่งกัน
ไม่ใช่มาโมเสสนะคะ ดูข้างของเขานะคะเขาจะกินแล้วเขาก็จะเหลือไว้ที่แก้มอะไรนะโครงการแก้มลิงอะค่ะ โครงการแก้มลิง
เลิศค่ะทุกท่านดูค่ะลิงมีความสุขกันมากเลยค่ะวันนี้ได้ ยังเหลืออีกนะคะกล้วย
เจ๊ไฝหัวโปกไหนวะ
เอามีเหรอในรถมีไหม
มี
มีไหมในรถ
อร่อยไหมเออ
มันมาจับแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
อุ้ยอุ้ย นี่ <laughs> ไม่จับกันค่ะกลัวค่ะ
มันแค่มาจับกล้วยแค่นั้นเอง
กินให้อร่อย เอามาให้นะคะอร่อยไหมกล้วยนี่ไปค่ะ ไม่งับกันนะคะให้กินค่ะ เออ
มันไม่กินมันชอบกินไอ้ตัวนะ ชอบถั่วค่ะไม่ชอบกล้วยแต่กินก็หมดค่ะ
กระโดดเกาะค่ะทุกท่าน
เดินไปตรงนั้นไอ้ตัวเล็กมันไอ้ตัวนี้ไม่กล้ามาเพราะไอ้ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ นู่นมันรออยู่ตรงนั้น มันนั่งอยู่บนหลังควาย
เฮ้ยมึงรู้จักเจ๊ไฝหัวโปกปะวะ เจ๊ไฝหัวโปกไหนวะ
มีความสุขมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมคะ ปิดคลิปกัน ดึงผัวเมียไงงานผัวเมียเราแหมแย่งลูกอ่ะห่วงลูกอ่ะ ดึงหัวลูกดิ อุ๊ยขอโทษนะคะ เอาไป เอา ชัวร์ค่ะ ล้างมือค่ะล้างมือตรงนี้เอาที่ถามมาสิเฮ้ยมีรอยสักแล้วเหรอมีรอยสักที่แขน จะมีรอยสักที่แขน ซ้ายสักประยุทธ์ ขวาสักทักษิณ
หลังจากที่เราให้อาหารลิงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปไหว้พระ แล้วก็จะขึ้น บนถ้ำกันนะคะ ว่าจะมีอะไรไปดูกันเลยค่ะ เราไปก่อนอื่นเราต้องไปซื้อ ธูปเทียนนะคะ ไปไหว้พระก่อน ข้างในก็จะเป็นขอเชิญสักการะไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เราก็จะไปเข้าไปดูในถ้ำกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ไปดูด้านในค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะครับ ตาไข่วันนี้ได้มาถ่าย YouTube ก็ขออนุญาตถ่าย อันนี้ก็จะเป็นตาไข่นะครับที่วัดเขาถ้ำระฆังทองก็จะอยู่ภายด้านหลังหรือภายในถ้ำของที่นี่นะคะ โอเคค่ะ
และหลังออกจาก ตาไข่วัดเจดีย์แล้วนะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปดูข้างบนกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยกันค่ะ
ไปต่อค่ะทุกท่าน
สู้ค่ะ เพื่อ EP ที่8
เดินแล้วมองเลยก่อน
และแล้วทุกท่านก็ถึงแล้วจ้า ข้างบนสุดค่ะ มาดูค่ะ มาดูฝั่งนี้ค่ะ สวยฝ่าจ้า มาดูค่ะ ดูค่ะบริเวณ สูงนะคะ ของที่นี่ค่ะ เสียงหอบมาก ดูค่ะ ดูบริเวณรอบๆ สวยจริงค่ะทุกท่าน จะบอกว่าสวยจริงๆ ถ้าทุกท่านได้มาเที่ยวที่นี่ ได้ให้อาหารลิง แล้วก็ได้ขึ้นมาเที่ยวข้างบนตรงนี้ ลมเย็นดี แต่ เหนื่อยค่ะทุกท่าน ทุกท่านคะ และสำหรับ EP นี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้เจ๊ไฝหัวโปก เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ไฝหัวโปก ได้ทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้เจ๊ไฝหัวโปกไร้นม อารมณ์เกินหญิง ตุ๊ดที่ไฝตาตุ๊ดที่สวยที่สุดในโลก ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสำหรับ EP นี้ บ๊ายบายค่ะ จบเหนื่อยมาก เอาจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ต้องขึ้นไปข้างบนอีก แต่พวกเราอ่ะไม่ไหว มาดูสิ บอกเลยขาสั่นค่ะ ขึ้นมาไม่เป็นไรนะคะ โอ้ยแต่ลมเย็นดีเนาะน้องพิมพ์เนาะ
บันไดมันไอ้นี่ด้วย
แต่ถือว่าเต็ม10เต็ม10ให้8ค่ะ สวยจริง
แต่ลิงน่ากลัว
แต่ลิงน่ากลัว ขอให้ช่องเจ๊ไฝหัวโปก ดังเหมือนระฆังวัดเขาถ้ำระฆังทอง